กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับอยู่กับผมพี่ Nan Neng นะครับผม วันนี้นะครับถ้าหากเฮาอู้ถึง สงครามไทยเขมร หรือกัมพูชานะครับในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ คนส่วนใหญ่ มักจะนึกถึงช่วง เวลาที่มีความขัดแย้งรุนแรงแล้วก็ซับซ้อนที่สุดก็คือช่วงสงครามเย็น แล้วก็ปัญหาที่พระวิหารนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายผมจะขอสรุปแบ่งเป็นสามช่วงเหตุการณ์สำคัญดังนี้ครับผม หนึ่ง ยุคเขมรแดงแล้วก็สงครามกลางเมืองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ยุคนี้บ่ใช่สงครามระหว่างรัฐต่อรัฐโดยตรงในตอนแรก เป็นผลกระทบทางสงครามภายในกัมพูชาที่ทะลักเข้าสู่ชายแดนไทยภัยคุกคามคอมมิวนิสต์นะครับ หลังจากเขมรแดงยึดกัมพูชาได้ ต่อมาเวียดนามได้บุกยึดกัมพูชาเพื่อขับไล่เขมรแดงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กองกำลังเวียดนามได้ประชิดชายแดนไทยการประทะที่บ้านโนนหมากมุ่นเวียดนาม รุกล้ำเข้ามาในเขตไทยเพื่อกวาดล้างฝ่ายต่อต้านกัมพูชาทำให้เกิดการปะทะกับทหารไทยอย่างรุนแรงหลายครั้ง ผู้อพยพ ไทยต้องรับภาระ ดูแลผู้อพยพชาวกัมพูชานับแสนแสนคนที่ หนี หนีเอาชีวิตรอดเราอู้ถึงว่าหนีเอาชีวิตรอดดีกว่า มายังศูนย์อพยพชายแดนอย่างเช่นเขาอีด่างสองวิกฤตการเฝ้าสถานการณ์ทูตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นความขัดแย้งที่เกิดจากความเข้าใจผิด แล้วก็กระแสชาตินิยม บ่ใช่เรื่องอาณาเขตโดยตรงชนวนเหตุมีข่าวลือซึ่งบ่เป็นความจริงว่า ดาราสาวไทยคนหนึ่งอู้ว่านครวัด เป็นของไทย เหตุการณ์ชาวกัมพูชาที่โกรธแค้น ได้บุกเผา สถานทูตไทยในกรุงพนมเปญแล้วก็ทำลายธุรกิจของคนไทย การตอบโต้รัฐบาลไทยส่งเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ไปรับคนไทยกลับประเทศปฏิบัติการโปเซนตงตัดความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วก็ปิดชายแดน จนกว่ากัมพูชาจะขอโทษและชดใช้ความเสียหายข้อที่สามกรณีข้อพิพาท เขาพระวิหารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่คือความขัดแย้งทางทหารครั้งล่าสุดที่เกิดจากเรื่องพื้นที่ซับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร รอบปราสาทเขาพระวิหาร จุดเริ่มต้นเมื่อกัมพูชาขอขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเป็นมรดกโลก เพียงฝ่ายเดียวทำให้เกิดการประท้วงเรื่องเกี่ยวกับเส้นเขตแดน การปะทะกัน มีการปะทะด้วยอาวุธหนักทั้งปืนใหญ่และการยิงปะทะกันของทหารตามแนวชายแดนบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรี สวาระ และก็ภูมะเขือ บทสรุป เรื่องไปจบที่ศาลโลก ไอ ซี เจ อีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งศาลได้ตีความคำพิพากษาเดิมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และกำหนดพื้นที่บางส่วนรอบปราสาท ให้เป็นของกัมพูชา แต่บ่ได้ทั้งหมดตามที่กัมพูชาร้องขอ สถานการณ์ปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชานั้น ไปที่การค้าชายแดนแรงงานและการท่องเที่ยว แม้มีประเด็นเรื่องพื้นที่ขัดแย้ง ซับซ้อนข้อพิพาทตามชายแดนคำพิพากษาศาลโลก ไอ ซี เจ เกี่ยวกับปราสาทเขาพระวิหาร มีสองครั้งสองเตื้อสำคัญซึ่งมีรายละเอียดและก็ความแตกต่างกันดังนี้ครับ หนึ่ง คำพิพากษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า วงเล็บคดีหลัก ศาลโลกตัดสินด้วยคะแนนเสียง เก้าต่อสาม โดยมีประเด็นสำคัญคืออธิปไตยเหนือตัวปราสาท ศาลตัดสินว่าปราสาทเขาพระวิหารตั้งอยู่ในดินแดนภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา เหตุผลหลัก หลักกฎหมาย ปิดปาก ในวงเล็บนะครับ ศาลมองว่าไทยบ่ได้คัดค้านแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองหมื่น แผนที่ระหว่างดงรัก ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้น ซึ่งลากเส้น ฮื้อปราสาทอยู่ในเขตกัมพูชาแม้ว่าเส้นนั้นจะขัดกับหลัก สันปันน้ำตามธรรมชาติ ก็ตาม พันธกรณีไทยต้องถอนทหารตำรวจ ออกจากตัวปราสาทและกับบริเวณใกล้เคียง Vicinity อ่านผิดอ่านถูกขอสุมาอภัย รวมถึง คืนวัตถุโบราณที่นำออกมา การตอบโต้ของไทยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อ่านผิดอ่านถูกขอสุมาอภัยนะครับ ยอมรับคำตัดสิน แต่โดยดี ทางนิตินัยแล้วก็ได้ล้อมรั้วลวดหนามกำหนดพื้นที่บริเวณใกล้เคียง ไว้เพียงแคบๆรอบตัวปราสาท ซึ่งกัมพูชาได้คัดค้านอย่างเป็นทางการในตอนนั้น ข้อ สอง คำพิพากษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วงเล็บคดีตีความกัมพูชายื่นให้ศาลโลกตีความคำพิพากษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ใหม่ เนื่องจากเกิดความขัดแย้งเรื่องพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลการตัดสินคือ พื้นที่บริเวณใกล้เคียง วิซิคินิตี้ อ่า ถ้าผิดก็ต้องขอสุมาอภัยนะครับศาลตีความว่าคำว่าบริเวณใกล้เคียงในพิพากษาเดิมหมายถึงชะง่อนผาซึ่งมีเขตจำกัดตามสภาพภูมิศาสตร์นะครับ ตามง่อนผาเนาะที่มันเป็นผาผานะครับอ่าพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรศาลได้อ่าศาลบ่ได้ตัดสินให้กัมพูชาได้พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรทั้งหมดตามที่ร้องขอ แต่กัมพูชาได้พื้นที่เพิ่มขึ้นจากมติครม.ไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พื้นที่หลังรั้วลวดหนามเดิม ประมาณ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร ภูมะเขือศาลตัดสินชัดเจนว่าภูมะเขือบาดใจอยู่ในบริเวณใกล้เคียงปราสาท ดังนั้นไทยจึงยังคงมีสิทธิ์เหนือพื้นที่ภูมะเขือตามเดิม ข้อสรุปศาลสั่งให้ทั้งสองประเทศไปเจรจากันเอง ผ่านกลไกทวิภาคี เพื่อกำหนดเส้นเขตแดนในพื้นที่ที่ยังเป็นปัญหา และก็ร่วมกันดูแลมรดกโลกสรุปข้อแตกต่างที่คนมักจะสับสน ประเด็นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า อธิปไตยแผนที่ หนึ่งต่อสองหมื่น นะครับ ตัดสินว่าตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา พื้นที่ หนึ่งต่อสองหมื่น ใช้เป็นเหตุผลหลักในการตัดสิน พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ยังบ่มีประเด็นนี้ชัดเจนนะครับ และแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาในยุคปัจจุบันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า มีลักษณะที่น่าสนใจขนาดเลยครับ คือเป็นความสัมพันธ์ที่มีทั้งความร่วมมือระหว่างเศรษฐกิจแน่นแฟ้นควบคู่ไปกับความตึงเครียดเรื่องเขตแดนที่กลับมาปะทุขึ้นแห่มเตื้อหนึ่ง นี่คือสรุปภาพรวมของเรื่องราวไทยเขมรในยุคปัจจุบันครับ หนึ่ง ความขัดแย้ง ชายแดนระลอกใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากที่สงบมาเมินหลายปีสถานการณ์ชายแดนกลับมาตึงเครียดแห่งเตื้อหนึ่งในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การปะทะและข้อตกลงหยุดยิงมีรายงานการปะทะ การเผชิญหน้าและเหตุปะทะประปรายในหลายจุดตามแนวชายแดนนำไปสู่การประกาศหยุดยิงนะเคอร์ฟิว เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เหตุการณ์ล่าสุด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่งมีเหตุการณ์กระสุนปืน จากฝั่งกัมพูชาตกในเขตช่องบก จังหวัดอุบลราชธานีทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บซึ่งกัมพูชาออกมาชี้แจงว่าเป็นอุบัติเหตุจากการทำความสะอาดพื้นที่และก็ทำลายขยะบ่ได้เจตนาโจมตีทางความมั่นคงรัฐบาลไทยได้สั่งคงกำลังทหารไว้ตามแนวชายแดนต่ออีกหนึ่งปีและมีการหารือเรื่องการสร้างรั้วถาวรในบางจุดเพื่อป้องกันปัญหาการลุกล้ำและก็ขบวนการสแกมเมอร์ สอง ขุมทรัพย์ทางทะเลพื้นที่ทับซ้อน โอ ซี เอ เรื่องนี้เป็นประเด็นนะ ผลประโยชน์มหาศาลที่ทั้งสองประเทศพยายามเจรจาพื้นที่ โอ ซี เอ คือพื้นที่ที่ทับซ้อนในอ่าวไทยขนาด สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรซึ่งคาดว่ามีก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมันมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านบาท เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เป็นกรอบการเจรจาหลักที่ถูกหยิบยกขึ้นมาอู้ถึงหลายเตื้อโดยไทยต้องการเจรจาเรื่องการแบ่งเขตทางทะเลควบคู่ไปกับการพัฒนาทรัพยากรร่วมกันเพื่อลดต้นทุนค่าไฟและก็เพิ่มความมั่นคงทางพลังงาน สาม สงครามข่าวสารและกับประเด็นเกาะกูดในยุคดิจิตอลความขัดแย้งบ่ได้อยู่แค่ในสนามรบแต่ลามมาถึงโลกโซเชียล ประเด็นเกาะกูดเกิดกระแสความกังวลในหมู่บ้านหมู่ประชาชนไทยเรื่องการเสียสิทธิ์บนเกาะกูดเรื่องรัฐบาลไทยยืนยันมาตลอดว่าเกาะกูดเป็นของไทยตามสนธิสัญญาปีคริสตศักราช หนึ่งพ พันเก้าร้อยเจ็ด และบ่ได้อยู่ในขอบเขตการเจรจาแบ่งดินแดน แต่เป็นจุดอ้างอิงในการลากเส้นเขตแดนทางทะเลตะอันโซฟีโพลี่อีบะเปิ้นอ่านมีการถกเถียงแล้วก็ตอบโต้กันอย่างรุนแรงนะในโลกออนไลน์เกี่ยวกับ ที่มาของวัฒนธรรมเช่นมวยชุดไทยและก็ศิลปะต่างๆจนกลายเป็นประเด็นชาตินิยมที่กระทบความรู้สึกของคน ทั้งสองประเทศข้อที่สี่นะครับความร่วมมือทางเศรษฐกิจและก็อาชญากรรมข้ามชาติ แม้จะมีความขัดแย้งแต่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจก็ยังตัดกันบ่ขาดพันธมิตรยุทธศาสตร์ทั้งสองประเทศได้ยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์นะครับเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเพื่อ ขยายมูลค่าการค้าชายแดน การปราบปรามสแกมเมอร์ เป็นวาระเร่งด่วนที่ไทยและก็กัมพูชา รวมถึงลาวต้องร่วมมือกันจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็อาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ใช้พื้นที่ชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการโดยสรุปความสัมพันธ์ไทยเขมรในปัจจุบันเปรียบเสมือนเพื่อนบ้านที่จะต้องพึ่งพากันแต่ยังระแวงกันอยู่มีตึงการจับมือทำธุรกิจแล้วก็การตั้งการ์ด ระหว่างแนวชายแดนปัจจุบันนี้ ก็ดังเป็นข่าวนะครับไทยยังควบคุมสถานที่ยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยแล้วก็ เพื่อกำจัดแหล่งสแกมเมอร์ไทยยังยืนหยัดอยู่ที่เดิมอยู่นะครับในปัจจุบันยังหันที่เป็นข่าว สถานการณ์ไทยกัมพูชาตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ยุคสมัยโบราณมาถึงปัจจุบันกับกระผมปี Nan Neng นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ออกมาอู้กันเอามาเล่าให้เจ้าปี้นายน้องได้ฟังกันให้ได้หูข่าวสารกันว่าเป็นจะได้จะได้บางคนก็ติดตามข่าวสารบางคนก็บ่ได้ติดตามข่าวสารก็เลยเอามาเล่าเอามาอู้รายละเอียดให้เจ้าปี้นายน้องได้รับหูข่าวสารบางคนบางท่านเพิ่งก็เกิดบัดตันบางคนบางท่านเพิ่งก็เกิดตันก็เลยเอามาเล่าเพื่อจะได้บอกต่อลูกๆหลานหลานเจ้าปี้นายน้องได้รับรู้กันว่าเรื่องราวนั้นมันเกิดมาเป็นจะได้สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมพี่ Nan Neng ต้องลำลาทุกคนไปก่อนขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่เข้ามาพอนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัยหิมะกะขึ้นจกดีมีเงินใจถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่การงานจงมีอายุวันนะสุขะพละและภาษาการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขจงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตัวคนครับผมพี่ Nan Neng ต้องลำลาทุกคนไปก่อนนะครับผมปากันได้ในคลิปหน้าครับผมกราบสวัสดีครับ